อ่าวันนี้ก็แต่เช้าเลย ไปเจอร้านเซเว่นเปิดใหม่ ในซอยแถวบ้านนะครับ เปิดวันแรก เลยในเชลฟ์มีแปดห่อ ผมคัดมาห่อเดียว ไปถามพนักงานแล้วบอกมีแพ็คหรือเปล่า พนักงานบอกว่าร้านเปิดใหม่ไม่มี ไม่ไม่ตรวจสต็อกกันเลย มาลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้อะไรหรือเปล่าแม่นหรือเปล่า หนึ่งในแปด คลิปสั้นเลยเพราะว่าห่อเดียวนะครับ วัดดวงไปเลย ปึ๊บใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม มันอย่างนี้แน่นอน แต่เป็นล็อตยี่สี่ศูนย์แปดทียี่สามนะ ไม่รู้ว่าพวกสายแบ็กเซนหรือเปล่า แบ็กเซนนะฮะแบ็กเซนเยอะ อุ๊ยเงินเงินหรือเปล่าอุ๊ยเงินเงินอุ๊ยเงินหรือเปล่าไอเคียวโกะเอ้ยไม่ใช่อะไรไอเซย่าอีกแล้ว เซย่าทีอาร์ โอ้โห ทำไมผมสมพงษ์กับไออันนี้จังวะ ขอตัวอื่นบ้างไม่ได้แล้วไง แม่ โอเคครับ มือทอง